สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ เรียนคณิตง่ายๆ by kru aoy นะคะ ก่อนเราจะเข้าบทเรียนนะคะ วันนี้ครูมีทริคเล็กๆว่าเรียนคณิตอย่างไรให้เข้าใจนั่นเองค่ะ อย่างแรกสุดเลยคือให้พวกเราเปิดใจก่อนนะคะ เปิดใจต่อจากนั้นก็คือให้ฝึกคิดนะคะ และสุดท้ายก็คือทบทวนในสิ่งที่เรายังไม่เข้าใจนะคะ ถ้า เราไม่เข้าใจอะไรเพียงแค่เราใจเย็นๆแล้วใช้เวลาอย่างไม่จำกัดแล้วกลับมาทบทวนอีกครั้งเนี่ยเราจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ ขอให้นักเรียนสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เรามาเริ่มต้นที่ เรื่องของตรรกศาสตร์นะคะ ตรรกศาสตร์คือเป็นเรื่องของการให้เหตุและผลนะคะ เป็นเรื่องของเหตุผล ก่อนที่จะรู้จักตรรกศาสตร์ทั้งหมดเราต้องรู้จักคำว่าประพจน์ก่อน วันนี้เราจะเรียน สั้นๆ คือเรื่องของประพจน์นั่นเองค่ะ โอเค เรามารู้จักกับคำว่าประพจน์เลย ประพจน์คืออะไร ประพจน์ก็คือประโยคที่มีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ ยังไงเอ่ย เรามาดูตัวอย่างดีกว่านะคะ อันแรก อ่า เรามาดูเลย เดือนสิงหาคมมี สามสิบ วัน โอเค คำว่าค่าความจริง ค่าความจริงหมายความว่าเราต้องรู้ว่ามันเป็นความ มัน มันจะมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จ โอเค เดือนสิงหาคม มันลงท้ายด้วยคม เราเรียนมาตั้งแต่อนุบาลแล้วนะคะ เดือนสิงหาคมจริงๆเราต้องมี สามสิบเอ็ด วัน ดังนั้นข้อนี้เราสามารถบอกได้ว่ามันไม่จริงนี่ หรือมันเป็นเท็จ พอเราบอกได้ปุ๊บเนี่ย เราจะบอกได้เลยว่าประโยคนี้เป็นประพจน์ก่อนนะคะ เป็นประพจน์ก่อนนะคะ แต่เป็นประพจน์ที่เป็นเท็จ โอเค คุณครูจะใช้คำว่าเป็นประพจน์นี้ครูจะเช็คถูกก็แล้วกันนะคะ เป็นประพจน์แล้วเป็นประพจน์ที่เป็นเท็จ เท็จครูจะให้ใช้เป็น F นะคะ ก็คือ false นั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปมาดูข้อสองกันค่ะ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด เอ่อ เรา ถูกไหมนะข้อนี้ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด บอกค่าความจริงได้นี่ว่ามีค่าความจริงเป็น จริงนะคะ ห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ด ดังนั้นข้อนี้เป็นประพจน์ แต่เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงนั่นเองค่ะ ต่อไป สาม น้อยกว่าลบหก เออขอโทษค่ะ ข้อสาม ห้าน้อยกว่าลบหก ห้า มากกว่าลบหกนะคะ ในความเป็นจริง ดังนั้นข้อนี้ค่าความจริงเป็นเท็จนะคะ พอบอกค่าความจริงได้ข้อนี้เป็นประพจน์แต่มีเป็นประพจน์ที่เป็นเท็จนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ แปดบวกยี่สิบสองทั้งหมดยกกำลังสามหารด้วยสิบยกกำลังสองไม่ลงตัว อ่า ข้อนี้อาจจะต้องมาคิดนิดหน่อยนะคะ แปดบวกยี่สิบสองมีค่าเท่าไหร่คะนักเรียน แปดบวกยี่สิบสองมีค่าเท่ากับ สามสิบ อ่า แปดบวกยี่สิบสองมีค่าเท่ากับสามสิบ ยกกำลัง สามนะคะ ยกกำลังสามความหมายก็คือคูณกันกี่ครั้ง สามครั้ง สามตัวนั่นเอง สามสิบคูณกันสามตัว สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ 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 นะคะ หารด้วยสิบยกกำลังสอง หารด้วยสิบยกกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยสรุปลงตัวไหมเนี่ย จืดจืดตัดไปนะคะ สรุปลงตัวนะคะ พอลงตัวแต่ประโยคนี้บอกว่าไม่ลงตัวแสดงว่าเป็นประพจน์แต่เป็นประพจน์ที่เป็นเท็จนั่นเองค่ะ ต่อไป กรุณารักษาความสะอาด ข้อนี้บอกได้ไหมคะว่ามีค่าความจริงเป็นจริงหรือเท็จ บอกไม่ได้นะคะ พอบอกไม่ได้ปุ๊บ ข้อนี้ไม่เป็นประพจน์นะคะ ต่อไปค่ะ เธอเธอ อ่า เธอเธอ ฉันขี้เกียจเรียนออนไลน์จังเลย โอ้ ข้อนี้บอกค่าความจริงไม่ได้นะคะ เป็น เป็นประโยคที่บ่นนะคะ ดังนั้นไม่เป็นประพจน์นะคะ ต่อไป สิบ เป็นคำตอบของสมการ x ลบหนึ่งเท่ากับเจ็ด สิบ เป็นคำตอบของสมการ x ลบหนึ่งเท่ากับเจ็ด คำว่าเป็นคำตอบของสมการคือเอาสิบมาแทน x นะคะ สิบลบหนึ่ง สิบลบหนึ่งเป็นเก้านะคะ แต่ไม่ใช่สรุปคือสิบไม่ใช่คำตอบของสมการ เราสามารถบอกได้ว่าค่าความจริงของมันเป็นเท็จนะคะ พอบอกค่าความจริงได้ปุ๊บ ข้อนี้จะกลายเป็นประพจน์ทันที แต่เป็นประพจน์ที่เป็นเท็จนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อแปดนะคะ มีจำนวนจริงบางจำนวนเมื่อลบกับห้าเท่ากับแปด มีจำนวนจริงบางจำนวน มีนะ มีจำนวนจริงบางจำนวนเมื่อลบกับห้าเท่ากับแปด มีไหมคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกมีนะคะ มีพอว่ามันมีปุ๊บ นั่นคือสามารถบอกได้ว่าเป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็น จริงนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ ต่อไป x ลบห้าเท่ากับแปด อืม เราเรียนมาตั้งแต่มหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสมการนี่นา x ลบห้าเท่ากับแปด แต่เราไม่รู้ว่า x คืออะไรนะคะ ถ้าเราแทน x ด้วย อ่า สิบสาม สิบสามลบห้าเท่ากับแปด เออ เป็นจริงนี่ แต่ถ้าเราแทน x ด้วยอะไรดี หนึ่ง หนึ่งลบห้าไม่เท่ากับแปดนี่ โอ้ เป็นเท็จนี่ แสดงว่าเราไม่รู้ว่า x คืออะไร ดังนั้นเราจึงบอกไม่ได้ว่าค่าความจริงของข้อนี้คืออะไรนะคะ พอบอกไม่ได้ปุ๊บ ข้อนี้จึงไม่เป็นประพจน์นั่นเองนะคะ โอเค ครูขอย้ำอีกครั้งนะคะ เอ่อ การที่เขียนผิดหรือถูกเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามัน มันผิดหรือถูกนะคะ แต่ ผิดนี่กากบาทนี่หมายความว่าไม่เป็นประพจน์ ส่วนเช็คถูกนี่คือเป็นประพจน์นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้จะมาเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประพจน์ ซึ่งเรามักจะสับสนนะคะ กรณีประโยคที่มี ตัวแปร ประกอบด้วย เรามักจะ เข้าใจผิดว่าประโยคไหนที่มีตัวแปรน่ะ คือไม่ใช่ประพจน์ เพราะว่าหาค่าความจริงไม่ได้ จริงๆไม่ใช่นะคะ โอเค เรามาดูกันต่อข้อสิบ กับข้อสิบเอ็ดแล้วกันนะคะ ข้อสิบ กำหนดให้ x เป็นจำนวนนับ x บวกลบห้า มากกว่าลบหกนะคะ ข้อสิบเอ็ดก็คือกำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ x บวกลบห้ามากกว่าลบหก ดูมันจะคล้ายกันนะคะ ทีนี้เรามาดู ข้อสิบกันก่อนนะคะ ถ้าเราแทน x ด้วย จำนวนนับ คำว่าจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเอง อ่า เริ่มจากหนึ่งไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราลองมาดู หนึ่งบวกลบห้าเท่ากับลบสี่ มากกว่าลบหกนะคะ จริงนะคะ สองบวกลบห้าเท่ากับลบสามมากกว่าลบหกนะคะ สามบวกลบห้าเท่ากับลบสองมากกว่าลบหก มากกว่าลบหกหมดเลยนะคะ ถ้าเป็นหกล่ะ หกบวกลบห้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งก็มากกว่าลบหก เจ็ดล่ะ แปดล่ะ สรุปแล้วก็คือถ้า x เป็นจำนวนนับแล้วนะคะ x บวกด้วยลบห้ามากกว่าลบหกทุกกรณีนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้เราจึงสรุปได้ว่าเราสามารถบอกค่าความจริงได้ว่าค่าความจริงของข้อนี้สามารถบอกได้ว่าเป็นจริง ดังนั้นข้อนี้จึงเป็นประพจน์นั่นเองนะคะ เป็นประพจน์นะคะ ทีนี้มาดูข้อ สิบเอ็ด ล่ะ ข้อ สิบเอ็ด เราสามารถบอกค่าความจริงได้ไหม กำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงใดๆ จำนวนจริงใดๆ มีทั้งจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะนะคะ โอเค เอ่อ ดังนั้น หมายความว่าถ้าเราแทน x เป็นตัวเลขอื่นล่ะ เอาแค่ง่ายๆเลย ไม่ ไม่ต้องคิดถึงเลขอะไรก็ได้นะคะ แค่เราเอาเลขอะไรดี เอาเลขลบสองมาแทนนะคะ ลบสองบวกกับลบห้ามีค่าเท่ากับลบเจ็ด ลบเจ็ดไม่มากกว่าลบหกนะคะ ลบเจ็ดน้อยกว่าลบหกนั่นเอง ใครที่งงๆดูนะคะ ดังนั้นข้อนี้ ถ้า ถ้าเราเอาลบสองมาแทนปุ๊บนะคะ เอาลบสองมาแทนปุ๊บ มันกลายเป็นเท็จ แต่ถ้าเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ เราเอาหนึ่ง สอง สาม สี่มาแทน มันกลายเป็นจริง อ่ะ สมมติว่าเอาหนึ่งมาแทน หนึ่งบวกลบห้า มันกลายเป็นมากกว่าลบหก กลับกลายเป็นมีค่าความจริงเป็นจริง มันไม่ได้บอกค่าความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้ เราจึงสรุปได้ว่าข้อนี้ไม่เป็นประพจน์นั่นเองนะคะ เพราะการที่จะเป็นประพจน์ได้ต้องสามารถบอกค่าความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจคำว่าประพจน์มากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จะมาเพิ่มเติมอีกนิดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของประพจน์ ซึ่งเรามักจะสับสนนะคะ กรณีประโยคที่มีตัวแปรประกอบด้วย เรามักจะเข้าใจผิดว่าประโยคไหนที่มีตัวแปรน่ะ คือไม่ใช่ประพจน์ เพราะว่าหาค่าความจริงไม่ได้ จริงๆไม่ใช่นะคะ โอเค เรามาดูกันต่อข้อสิบกับข้อสิบเอ็ดแล้วกันนะคะ ข้อสิบกำหนดให้ x เป็นจำนวนนับ x บวกลบห้ามากกว่าลบหกนะคะ ข้อสิบเอ็ดก็คือกำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ x บวกลบห้ามากกว่าลบหก ดูมันจะคล้ายกันนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อสิบกันก่อนนะคะ ถ้าเราแทน x ด้วย จำนวนนับคำว่าจำนวนนับก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นเองอ่าเริ่มจากหนึ่งไปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไปเรื่อยๆนะคะทีนี้เราลองมาดูหนึ่งบวกลบห้าเท่ากับลบสี่มากกว่าลบหกนะคะจริงนะคะสองบวกลบห้าเท่ากับลบสามมากกว่าลบหกนะคะสามบวกลบห้าเท่ากับลบสองมากกว่าลบหกมากกว่าลบหกหมดเลยนะคะถ้าเป็นหกล่ะหกบวกลบห้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งก็มากกว่าลบหก เจ็ดล่ะแปดล่ะสรุปแล้วก็คือถ้า x เป็นจำนวนนับแล้วนะคะ x บวกด้วยลบห้ามากกว่าลบหกทุกกรณีนั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้เราจึงสรุปได้ว่าเราสามารถบอกค่าความจริงได้ว่าค่าความจริงของข้อนี้สามารถบอกได้ว่าเป็นจริงดังนั้นข้อนี้จึงเป็นประพจน์นั่นเองนะคะเป็นประพจน์นะคะทีนี้มาดูข้อสิบเอ็ดล่ะข้อสิบเอ็ดเราสามารถบอกค่าความจริงได้ไหมกำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงใดๆจำนวนจริงใดๆมีทั้งจำนวนตรรกยะและจำนวนอตรรกยะนะคะโอเคเอ่อดังนั้นหมายความว่าถ้าเราแทน x เป็นตัวเลขอื่นล่ะเอาแค่ง่ายๆเลยไม่ไม่ต้องคิดถึงเลขอะไรก็ได้นะคะแค่เราเอาเลขอะไรดีเอาเลขลบสองมาแทนนะคะลบสองบวกกับลบห้ามีค่าเท่ากับลบเจ็ดลบเจ็ดไม่มากกว่าลบหกนะคะลบเจ็ดน้อยกว่าลบหกนั่นเองใครที่งงๆดูนะคะดังนั้นข้อนี้ถ้าถ้าเราเอาลบสองมาแทนปุ๊บนะคะเอาลบสองมาแทนปุ๊บมันกลายเป็นเท็จแต่ถ้าเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้เราเอาหนึ่ง สอง สาม สี่มาแทนมันกลายเป็นจริงอ่ะสมมติว่าเอาหนึ่งมาแทนหนึ่งบวกลบห้ามันกลายเป็นมากกว่าลบหกกลับกลายเป็นมีค่าความจริงเป็นจริงมันไม่ได้บอกค่าความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้เราจึงสรุปได้ว่าข้อนี้ไม่เป็นประพจน์นั่นเองนะคะเพราะการที่จะเป็นประพจน์ได้ต้องสามารถบอกค่าความจริงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจคำว่าประพจน์มากขึ้นนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ